สำหรับคนที่สงสัยว่า Piriformis Syndrome หรือว่าอาการปวดกล้ามเนื้อสลักเพชร สลักเพชรหนีบเส้นประสาท อาการจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันค่ะ ก็จะเริ่มต้นที่อาการปวดบริเวณก้นหรือว่าสะโพกนะคะ ซึ่งเมื่อมีอาการเยอะขึ้นเนี่ย บางทีก็จะมีอาการปวดร้าว ลงมาบริเวณต้นขาด้านหลังได้นะคะ ร่วมกับบางคนนะคะ ถ้าเป็นหนักขึ้นก็จะมีอาการชาไปบริเวณขาหรือว่าบริเวณเท้าได้ด้วย อาการนี้ค่ะสามารถเกิดได้ในคนที่หนึ่งก็คือว่าเป็นมนุษย์ออฟฟิศนั่งเก้าอี้นานๆ เราเริ่มมีอาการปวดที่บริเวณก้นสะโพก มีอาการชาที่ขาเวลาที่นั่งไปสักพักแล้วนะคะ หรือว่าในคนที่เป็นนักกีฬานักวิ่งค่ะ ก็จะมีอาการปวดบริเวณกล้ามเนื้อตรงสลักเพชรนี่แหละ บางคนเป็นหนักมากๆเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกับแบบว่าไม่สามารถที่จะวิ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องอิงกับน้องแพรนะคะ นักกายภาพบำบัดของเราก็จะมาสอนวิธีการออกกำลังกายเบื้องต้น เพื่อที่จะช่วยลดหรือว่าป้องกันอาการไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำค่ะ ตามไปดูกันเลย